งานตัวนี้นะคะ งานตัวนี้เป็นเดรส ต่อกันกับกระโปรงนะ ทีนี้ เวลา ลูกค้าเนี่ยเขาอยากจะเอาความยาวขึ้น เขาอยากจะเอาความยาวขึ้นแต่ ข้างล่างเนี่ยมันเป็นต่อแบบนี้ เขาก็เลยมาบอกให้เรา ต่อตรงเอวนะคะ แล้วก็เลยตัดออกแบบนี้เลยนะ เลาะซิปแล้วก็ตัดออกแบบนี้ พอเสร็จแล้ว พอเรายกขึ้นปุ๊บใช่ไหม พอเรายกขึ้นประมาณนี้ อ่า ช่วงเนี้ยมันก็ไม่ใช่สะโพกละ มันก็จะใหญ่นะคะ มันก็จะใหญ่เอใหญ่ ลูกค้าก็ให้เก็บเข้าอีก เก็บเข้าข้างละนิ้วนะ เนี่ย ข้างละนิ้วเลยนะ เพราะว่าข้างล่างมันบานนะคะ เราก็มาเลาะตรงนี้ออกนิดนึง เพื่อที่ จะเย็บ เข้าก่อนแล้วค่อย ค่อยต่อตรงนี้นะคะ ต่อ ต่อชิ้นระบาย หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วเราก็เล็งจากข้างได้เลย ข้างล่าง ข้างล่างมันบานเยอะ เราก็เอาเข้าเยอะนะคะ เอาเข้าเยอะ ตัวนี้มันเป็นผ้ายืดยืด จากตัวนี้ตอนแรกเย็บผ้ายืดไม่ได้นะ เราให้ช่างมา ทำสองคนก็ไม่หาย เราโมโหเราทำเองหายเลย แต่บอกเพื่อนๆไม่ถูกว่าทำแบบไหนนะ โมโหแคะเองแคะ อันเนี้ยเขาเปื้อนมานะ เนี่ยลูกค้าชอบมาโทษว่าเปื้อนจากร้านซ่อมผ้าเขาเปื้อนมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เก็บนะคะ เก็บข้าง ข้างเมื่อกี้ใหญ่เท่าไหร่เราก็เก็บเท่านั้นนะ เพราะว่าช่วงข้างล่างมันบาน ตัวนี้คิดลูกค้าไม่แพงนะ เพราะว่ามันไม่มีซับใน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูกค้าซื้อมาจากร้านข้างในเวสเกต ซึ่งเขาก็ส่งงานมาให้เราซ่อมอยู่เนาะ เขา เขาก็แนะนำลูกค้ามา คิดไม่แพงนะคะ คิดร้อยกว่าบาทเอง แล้วเราก็จะมาเย็บชิ้นนี้นะคะ ชิ้นที่เขาระบายเด้งมาเนี่ย ระบายเด้งมาเราก็จับให้เท่าชิ้นตัวที่เราเย็บไว้แบบนี้ เราก็เย็บเข้าเลย มันมีสองชั้น เย็บทีละชั้น ตรงชายนี่เขาตัดดิบนะ เพราะว่าผ้ายืดเนี่ยมัน มันไม่ลุ่ย แล้วเราก็เย็บอีกชั้นหนึ่งเนี่ย มีสองชั้นนะ เย็บไปเท่ากันถามว่างานช้างไหม มันก็ช้างเหมือนกันแหละนะ แต่ถามว่ามันยากไหม มันไม่ยาก งานช้างแต่มันไม่ยากไง มันไม่เหมือนที่แบบมีซับในสลับซับซ้อนรอยนี้เป็นผ้ายืด มันก็ทำให้เราแก้ไขได้ไม่ยากนะคะ เย็บเสร็จแล้วเราก็เจียนออกเลยนะคะ ก็เผื่อตะเข็บโค้งไว้นิดนึงถ้ายืดแบบนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันจะรัดนะ เพราะว่ามันยืดได้ เสร็จแล้วพอ พอเราไปโพงด้านข้างโพงตรงนี้เสร็จแล้วเราก็มาเย็บตรงนี้เป็นวงกลมใช่ไหม โค้งมาเสร็จแล้วเราก็จะตัดความยาวด้านบนนี้ออกนะคะ ประมาณสองนิ้วพอเราตัดเสร็จแล้วเราก็เช็คด้านข้างนะ ว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะคะ จับตะเข็บข้างมา เนี่ย ว่าตรงที่เราตัดเนี่ยมันเท่ากันไหมนะ ถ้ามันไม่เท่าเราก็ตัดออกนิดนึง ถ้ามันเท่าเราก็เอามาเย็บใส่กับตัว เอามาเย็บใส่กับตัวเลยแบบนี้นะคะ จับให้ตะเข็บข้างตรงกันแบบนี้ แล้วเราก็เย็บ เอาด้านถูกกับด้านถูกต่อกันแบบนี้นะ เนี่ย เอาตรงตะเข็บให้ตรงกันนะคะ ตะเข็บข้าง ตะเข็บข้างอีกด้านหนึ่งมาให้ตรงกันแบบนี้ ตรงที่เราเย็บแล้วนะคะ เราก็เช็คนะคะ เช็ค เอาชอล์กขีดไว้ว่าเราจะเย็บมาแค่ไหน ก่อนเราจะโพ้งนะคะ เราก็จะขีบตรงนี้ไว้นิดนึงเนี่ย เพื่อที่จะแบะ เพื่อที่จะเข้าซิปนะ ส่วนตะเข็บอื่นเราก็โพ้งคู่ไปเลยนะ พอเสร็จแล้วเราก็เข้าซิปนะคะ เนี่ย ตรงนี้เราก็จะแบะนิดนึงขีบไว้นะคะ เราก็เข้ามาเลย เวลาเข้าซิปผ้ายืดเราต้องผ่อน ผ่อนนิดนึงนะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นซิปมันจะเด้งนะคะ ผ่อนผ้าเข้าไปในจักร ประคองซิปไว้นะคะ ผ้ายืดมันจะเด้งง่ายนะผ้ายืดยืด ถ้าหากว่าเรากลัวมันยืดเราสามารถรีดกาวใส่ได้นะ ช่วยได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ลองเออเราก็มาลูดนะคะหาตำแหน่งหาตำแหน่งรอยต่อนะคะหาตำแหน่งรอยต่อ รอยต่อชิ้นแรก เราก็มาติ๊กช็อกไว้แบบนี้ เนี่ย เนี่ยพอเราติ๊กแล้วนะคะเราจะต้องใส่แล้วก็ ประคอง เขาเรียกอะไรอ่ะผ่อนให้ตรงอ่ะ จับตรงก้นซิปนี่ให้ธรรมดาแต่ถ้าเป็นแบบ สูงต่ำแบบเนี้ยมันจะล้างกันนะคะเนี่ย เนี่ยถ้ามันสูงต่ำแบบเนี้ยมันจะล้างกันเราต้องจับให้มันเป็นแบบ ธรรมชาติ เอามือจับไว้ก่อนที่เราจะเอาใส่เข้าไปในตีนผี เสร็จแล้วเราก็แบะผ้าตรงนี้นะคะแบะผ้าตรงซิป ซิปตรงนี้ก็จะบางนะคะตรงที่เราจะลูดขึ้นลูดลงเนี่ยมันก็จะบาง ทำได้กับทุกผ้านะไม่จำเป็นเฉพาะผ้ายืดตัวนี้นะคะ เนี่ย เนี่ย ทำได้กับทุกผ้านะคะที่ขีดตรงซิปนี่นะ เสร็จแล้วเราก็เย็บก้นซิป เย็บก้นซิปก็เปิดตรงนี้แล้วก็เปิดตรงนี้แบบนี้ เมื่อกี้เราเย็บหยุดแค่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็ยกขึ้นไปสูงหน่อยนึงนะคะกันก้นซิปแตก เสร็จแล้วกลับออกมาเนี่ย เราก็จะได้ซิปแบบนี้นะคะ ไอ้ส่วนข้างบนนี่ เขาใส่มาเห็นไหม มันก็จะเด้งเด้งเด้งเห็นไหม แต่ของเราไม่เด้งใช่ไหม เพื่อนเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย แต่ว่าซิปมันไม่ค่อยชิดเพราะว่าไม่ได้ปรับตีนถี่นะ ก็จะได้ทรงกระโปรงแบบนี้นะคะ ตัดความยาวขึ้นโดยที่ โดยที่เราไม่ได้ต้องยกยกตรงชายนะคะ ไปตัดตรงเอว มันเสียเวลานิดนึงแต่ก็ทำได้นะคะ แล้วก็เก็บสะโพกเข้าด้วย มันเป็น มันเป็นงานคนเขาเรียกอะไรอะสาวอวบอะ เขาอยากจะใส่เหนือเข่า เราก็เช็คข้างอีกทีหนึ่งนะเผื่อ ตะเข็บข้างเราเย็บไม่เท่ากันแล้วมันก็จะสูงต่ำแบบนี้นะคะ ดูเหมือนไม่มีเอว